ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีการเล่น Itchy Feet ชีพจรลงเท้า เกมแห่งการเดินทาง ใครที่สามารถเดินทางไปยังประเทศปลายทางได้ก่อน จะเป็นผู้ชนะ สนับสนุนโดย Meanbook การ setting เกม ให้ผู้เล่นเลือกการ์ดประเทศคนละ1ใบ แล้ววางการ์ดประเทศที่เป็นประเทศปลายทาง1ใบที่กองกลาง แจกการ์ดพาสปอร์ตและการ์ดบอก action ให้ผู้เล่นอย่างละ1ใบ สับกองการ์ด item ทั้งหมดและแจกให้ผู้เล่นคนละ3ใบ แล้วให้ผู้เล่นนำการ์ดพาสปอร์ตก่อนหน้านี้ขึ้นมือด้วย เท่านี้คุณก็พร้อมจะเดินทางรอบโลกแล้ว วิธีการเล่น ผู้เล่นจะได้ผลัดกันเล่นคนละ1 action โดยจะมีดังนี้ จั่วการ์ด จั่วการ์ด1ใบจากกองจั่ว รีไซเคิล ทิ้งการ์ด2ใบ แล้วหยิบการ์ดจากกองทิ้งใบไหนก็ได้1ใบ แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนการ์ดกี่ใบก็ได้กับผู้เล่นอื่น โดยขอเป็นการ์ดเฉพาะเจาะจงเลยก็ได้ โดยระหว่างการแลกเปลี่ยนจะไม่สามารถโกหก หรือให้การ์ดใบอื่นจากที่ขอไว้ได้ เมื่อทั้งสองฝ่ายยอมรับการแลกเปลี่ยนแล้ว ถือว่าเสร็จสิ้น จากนั้นทั้งสองคนจะได้จั่วการ์ดคนละ1ใบ ขโมยการ์ด ทิ้งการ์ด1ใบ แล้วสุ่มการ์ด1ใบจากผู้เล่นคนอื่น1ใบ เดินทาง นี่คือ action ที่ทำให้คุณชนะเกมนี้ เมื่อคุณมีพาสปอร์ตและรวบรวม item ได้ครบตามที่บนการ์ดประเทศบอก คุณก็จะสามารถออกเดินทางได้ ด้วยการทิ้งการ์ด item ที่รวบรวมมา และโชว์พาสปอร์ต เท่านี้คุณก็ผ่านตม.แล้ว หากผู้เล่นสามารถเดินทางออกจากประเทศของตัวเองได้แล้ว จะต้องเดินทางไปที่ประเทศปลายทางต่อ หากผู้เล่นคนไหนเดินทางไปยังประเทศปลายทางได้ก่อน ก็จะเป็นผู้ชนะ การ์ดเสริม ผู้เล่นสามารถใส่การ์ดเสริมเข้ามาในกอง item ได้ เพื่อเพิ่มความหลากหลายของเกม โดยจะมีดังนี้ การ์ดเหตุการณ์ เมื่อจั่วได้ให้เล่นทันที โดยมีผลกับผู้เล่นทุกคน แต่ว่าการ์ดนี้ไม่สามารถรีไซเคิลจากกองทิ้งได้ การ์ดของต้องห้าม หากผู้เล่นมีการ์ดนี้อยู่ จะไม่สามารถออกเดินทางได้ ผู้เล่นจะต้องใช้ action ในการทิ้งการ์ดของต้องห้ามคู่กับการ์ดอะไรก็ได้1ใบ ไม่สามารถใช้ทิ้งเพื่อทำ action อื่นได้ เว้นแต่จะโดนขโมย ก็คือนั่นแหละครับ มีของต้องห้ามก็ติดตม.ไปไหนไม่ได้ครับ การ์ด item พิเศษ เมื่อใช้ item พิเศษจะเกิดผลตามที่เขียนไว้ โดยแต่ละใบจะบอกไว้ว่าใช้ได้ตอนไหน โปสการ์ด หากผู้เล่นมีโปสการ์ดครบ 4 ใบบนมือ ผู้เล่นคนนั้นจะชนะทันที เอ็กโซเดียครับ การ์ดตัวละคร มอบความสามารถให้กับผู้เล่น โดยให้แจกคนละ1ใบก่อนจะเริ่มเกม และนี่ก็คือวิธีการเล่น Itchy Feet ชีพจรลงเท้า เกมแห่งการเดินทาง ไป ไปได้แล้ว ไปไหนก็ไป ระวังติดตม.พอ